นะครับตอนนี้ผมก็มา แนะนำ New Ranger ตัวใหม่นะครับ จาก Ford นะครับจะเห็นได้ว่า เปลี่ยนรูปโฉมนะครับใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่
คือกระบะ
ต่างมากครับ
มีอะไรที่แตกต่างก็คือด้านหน้า
นอกจาก เราเพิ่ม option มาเลย
option ก็คือด้านหน้านะครับผมไฟหน้าใหม่เซ็นเซอร์หน้า
ไฟนะ
ไฟตัดหมอกใหม่ครับผม
อ๋อตรงนี้มา
จอ
จอหน้าจอที่คอนโซล
ใช่ครับหน้าจอที่คอนโซลก็มีเพิ่มจอ8นิ้วสัมผัสมาให้ครับผมระบบสั่งการด้วยเสียงรับสายพูดคุยได้หมดเลยแล้วก็ไฟ7สีที่จะคอยทำหน้าที่
อ่า อ่า
คอยบอกว่าประตูไหนที่ว่าปิดไม่สนิท
เปิดอยู่ ไม่ได้ปิดอ๋อ
ครับผมมันจะโชว์อยู่ในหลุมเปิดครับผมไฟตัวนี้ก็คือสามารถเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ในตอนกลางคืน
อ๋อพวกเครื่องนี่เป็นไงบ้างครับเครื่องตัวใหม่เพิ่มมาความแรงหรือว่า
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 3.2 ครับผมประหยัดน้ำมันขึ้น
แรงม้าเพิ่มมา 3.2อ่ะมันมีแหละ อืม
5% นะครับผมแต่ถ้าเป็น 2.2 ประหยัดน้ำมันขึ้น 20% เปลี่ยนระบบการควบคุมเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าครับผม
อืม อ๋อพวกไฟฟ้า
จากของเดิมเป็น power น้ำมัน
อืม
ครับผมตอนนี้เป็น power ไฟฟ้าเรียบร้อย
อืม
นะครับ วางเครื่องวางอยู่บน เพลาล้อหน้านะครับผมไดชาร์จอยู่ข้างบนเน้นการลุย
อืม โอเคกับเพื่อนสี่ล้อแต่ว่า
ขับเคลื่อน 4ล้อแต่ ว่าขับ2ก็ได้
เอาแยกได้แยกอิสระได้
แยกได้ครับผมแต่เป็นรถขับหลัง
อืม
นะครับ
จะขับหลังก็ได้ขับหน้าได้แยกอิสระได้เลย
ไม่ถ้าจะขับหน้าด้วยต้องเปิดโฟวินเท่านั้นครับผม
แล้วแต่ อ๋อโอเคโอเค
เป็นรถขับหลัง
อืม ถุงลมนี่6 ใบ
ถุงลม6ใบคู่หน้า2ผ้าม่านทั้งหมด4บานครับผมพวงมาลัยตรงนี้สามารถล็อกความเร็วได้หมดเลย
cruise control ประมาณเนี้ย
ใช่ครับผมตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับควบคุมเครื่องเสียง
โอเค
ครับผม
ได้ผมแป๊บนึง นั่นคือหน้าจอนะครับ8 นิ้วนะครับใหญ่มากนะครับกับคอนโซลนะครับและสามารถเลื่อน ได้เป็น automatic นะครับ ก็ถือว่าดับดีนะครับ เป็นหนังนะครับคอนโซลจะรูปลักษณะเป็น หนัง สวยงามนะครับ ก็ผ้าก็เป็นผ้านะครับผสมกับหนังนะครับสวยงามมาก หลุมใส่อุปกรณ์ต่าง
อันนั้นเป็นบล็อกทำความเย็นนะครับด้านล่าง
ๆครับครับ ขูด
ถ้าพี่เปิดข้างชั้นล่างสุด
ก็โอเคแล้วระดับได้ ตอนนี้ครับตอนนี้ก็อยู่ในดาว 5% นะครับฟรีพร้อมประกันชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือคุ้มโดนใจ ตอนนี้พี่ก็ทดลองดูว่าเป็นไงบ้างนะครับในการ ดูประตูต่างๆครับ คอนโซลหน้าจอ เป็นไงบ้างนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาในงานที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ สามารถ มีโปรโมชั่นหลาย ๆ อย่างครับที่เราจะต้องเลือกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ โดนใจกับใครสักคนนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมตัวใหม่ ที่จริงว่าอะไรนะ
ranger ค่ะ
ranger โอเคนะครับ ตัวใหม่นะครับ ranger ก็คือข้างหน้านี้ฮะ โอเค ตัวใหม่นะครับ จาก Ford ก็คือ New Ranger ก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับ ที่บูธที่ Central Festival นะครับ